นี้เรากำลังขับรถมุ่งหน้าสู่วัดโกกากนะครับ วัดโกกาก อยู่ในจังหวัดสมุทรสาครนะครับ เรากำลัง ขับรถเดินทางมุ่งหน้า เอฟ ซี ทั้งหลายไปชมนะครับ วัดนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับ พระท่านใส่คนจะนำแว่นตาไปแก้บนนะครับ คนที่ได้รับความสำเร็จในการบนบานศาลกล่าว ก็จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าอาจจะโชคลาภนะครับ ก็มีคนนำแว่นตาไปแก้บนนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดโกกากนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมวัดรอบๆนะครับ แล้วก็จะพาไปชมองค์ หลวงพ่อนะครับ ในโบสถ์ตอนนี้เราอยู่ด้านชั้นบนนะครับ โบสถ์นี้เป็นโบสถ์ไม้สักนะครับ หลังใหญ่มากนะครับ สร้างยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับ ตอนนี้เราก็จะพาเดินดูรอบๆก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว เราจะพาดูรอบๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัด โกกากนะครับ เราจะมากราบ องค์หลวงพ่อนะครับ เราก็ได้จุดธูปนะครับ บูชาท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นหลวงพ่อที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ ท่านใส่แว่นนะครับ ท่านเป็นหลวงพ่อใส่แว่น เราก็กราบบูชาท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้จุดธูปนะครับ แต่ว่าไม่ได้เปิดกล้อง อันนี้เราย้อนกลับมานะครับ บูชาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจุดธูปปักเรียบร้อยแล้วถวายดอกไม้แล้วกราบบูชาหลวงพ่อนะครับ บูชาร่วมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยาวะจีวัง พุทธสาสนิเกหิภูชิตังอิมัสมิงสาคาลปุรัสมิงโกกากวิหารเลอิทิริปาติหากัง ปาฏิหาริกังพุทธปาติมากลังปูชามิหังสาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าขอบูชาหลวงพ่อพูนอันศักดิ์สิทธิ์ที่พุทธศาสนิกชนกราบไหว้บูชาซึ่งประดิษฐานณอุโบสถวัดโกกากจังหวัดสมุทรสาครตลอดชีวิตสาธุสาธุสาธุขอบังเกิดความมั่งมีสีสุขโชคลาภร่ำรวยเงินทรัพย์สินเงินทองสุขภาพแข็งแรง ทุกคนทุกคนเทอญสาธุ เรากลับเขาบูชาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้หลวงพ่อข้างด้านในกัน นี่ก็มีพระบูชานะครับ นี่เราจะเข้าไปเดินด้านในนะครับ ประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อท่านมีมา หลวงพ่อนี้มีมาตั้งแต่สมัยสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองแล้วครับสองร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ทำไมท่านจึงต้องใส่แว่นเพราะว่ามีชาวบ้านนะครับมาเป็นโรคตาแดงระบาดนะครับแล้วก็มีชาวบ้านมาอธิษฐานจิตขอ เมตตาบารมีจากองค์หลวงพ่อให้หายตาแดงนะครับ มาหลังๆนี้คนก็เลย ถวายแว่นตาท่านนะครับเลยเป็น เอกลักษณ์ของที่นี่นะครับหลวงพ่อที่ท่านใส่แว่นนะครับ ก็มีคนนิยมมากราบขอโชคขอลาภนะครับเดี๋ยวเราจะ ขอโชคกับท่านนะครับเสี่ยงเซียมซีนะครับขอโชคกับท่าน ก็ แล้วแต่นะครับเอาสีแดงนี่นะครับ เราจะขอโชคกับท่านนะครับ ขอบารมีหลวงพ่อ ขออนุญาตหลวงพ่อใช้มือเดียวนะครับ ให้ขอขอ นะ ใช้สองมือ สามตัวตรงนะหลวงพ่อ อันแรกตกมาแล้ว เลขอะไรเอ่ย เลข หกก็ได้เก้าก็ได้ มองนี้น่าจะเป็นเก้านะครับถ้ามองแนวตั้ง ตัวที่สองนะครับ เลขที่สองออกมาแล้วนะครับ เลขสิบสี่นะครับ สิบหกไม่ใช่สิบสี่นะครับ ตัวแรกเลขเก้าตัวที่สองหนึ่งหก ขออีกรอบนึงนะครับครั้งหนึ่ง ลงมาสองอันเลยนะครับ ยี่สิบเจ็ด ชักไม่แน่ใจ ว่าในนี้มีเซียมซีหลายเลขมาก คิดว่าเอาเลขแรกหนึ่งหกนะครับแล้วก็เสี่ยงทายนะครับ ถ้า เป็นเลขหนึ่งหกขอให้ความอันไหนอันหนึ่ง เลขหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งถ้าเป็นเก้าหนึ่งขอให้นึกความอันไหนอันหนึ่งครับ เก้าหนึ่งไม่ใช่ ถ้าเป็น หกหนึ่งหนึ่งหกขอให้ความอันไหนอันหนึ่ง อันนี้ชนฝาถ้าเป็นเก้าหนึ่งหกขอให้ความอันไหนอันหนึ่ง ถ้าเป็นหนึ่งหกขอให้ความอันไหนอันหนึ่ง เก้าของความหนึ่ง สรุปหนึ่งเก้านะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมรอบๆวัดนะครับที่วัดนี้สวยงามมาก ปฏิทินนี่ไงใบละอะไรครับ ใบละร้อย เราจะเดินไปชมหน้าวัดนะครับหน้าวัดจะเป็นแม่น้ำใหญ่นะครับ เดี๋ยวขอใส่รองเท้าก่อน จะพาเดินอ้อมไปชมหน้าวัด
นะครับ
ใบอะไรครับ
นี่สองร้อยนี่ร้อยครับนี่นี่หวยดังหน่อยขอร้อยสิบนะหวยดัง
อืม
สามร้อย
อันนี้มันเป็นใบเดียวเหรอครับ
ขึ้นเลยครับไม่เป็นไร
อ๋อ ขออนุญาตครับ
ขอบคุณครับขอให้โชคดีนะ
ครับผม เราก็ซื้อ หวยที่เราเสี่ยงเซียมซีมาแล้วนะครับ นี่เราก็จะไปชมหน้าวัดนะครับ ข้างบนขึ้นได้ใช่ไหม
ขึ้นได้ครับ บนสวยมากนะไปดูได้สวยมากบน
ครับผม อ๋อครับ พ่อค้าลอตเตอรี่บอกข้างบนสวยมากครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมนะครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อคลิปเลยนะครับ นี่คือการไลฟ์สด ทำไมเพลงเงียบ คลิปก็จะสะดุดสะดุดหน่อยนะครับเพราะว่า เครื่องโทรศัพท์ร้อนนะครับ ตอนนี้เราจะพาชมด้านหน้าวัดนะครับ นี่เป็นบันไดพญานาคนะครับวัดยังอยู่ในกำลังก่อสร้างไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าพ่อค้าบอกขึ้นได้ วัดก็ยังก่อสร้างไม่เสร็จนะครับ มาชมวิวข้างบนนะครับ อ๋อเราจะขึ้นไปชม มีโบสถ์ไม้สักด้านบนนี้นะครับ อันนี้เป็นโบสถ์ไม้สักนะครับสวยงามมาก ข้างหน้านี้ก็คือโบสถ์ไม้สักนะครับ ตอนนี้เราอยู่วัดโกกกากนะครับ ก็กำลังอยู่ในระหว่างก่อสร้างสวยมากครับ ถ้าสร้างเสร็จแล้วครับมันจะสวยงามมากเลย เป็นลายเทพนมนะครับ ใหญ่มากนะครับ อันนี้เสา โอ้ต้นใหญ่มาก อ่ามีรูป สุพรรณหงส์นะครับ นี่เราอยู่ด้านบนแล้วนะครับ อันนี้ก็ภายในโบสถ์อยู่ระหว่างก่อสร้างยังไม่เสร็จ อันนี้ก็ภายในโบสถ์นะครับ ดูประตูแกะสลัก ด้วยไม้ทั้งหมดเลยนะครับ ทำด้วยไม้ทั้งหลังเลยนะครับโบสถ์ไม้สัก มูลค่ามหาศาล อันนี้ก็เป็นทางเดินไปในแม่น้ำนะครับน่าจะเดินได้อยู่ ดูแล้วแข็งแรงอยู่นะครับ เสียว หวาดเสียวครับ ผมเป็นคนกลัวที่สูงครับ ขาสั่น เสียวมากครับ ตอนนี้เรามายืนอยู่กึ่งกลางแล้วนะครับ สูงมากเลยครับ สูงมากเลยครับหวาดเสียวมากขาสั่น โอเคนะครับ มีแม่น้ำ ถ้าไม่แน่ใจว่าแม่น้ำอะไรเรียกไม่ถูก แต่ว่าเราอยู่ที่สมุทรสาครแล้วครับ กลับกล้องมาความหวาดเสียว วันนี้ครับเราก็ อยู่ที่วัดโกกากสมุทรสาครนะครับ ก็จะขอลงคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นวิดีโอนะครับ แล้วก็ไปลงให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ติดตามช่อง Krit Story นะครับ ตอนนี้ชั่วโมงผมก็ยังได้แค่เจ็ดสิบกว่าชั่วโมงเองนะครับ ต้องได้ สี่พัน ชั่วโมงถึงจะเข้ากฎของ YouTube เขานะครับ ก็ฝากนะครับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ อาจจะถ่ายทอดไม่สมบูรณ์แบบนัก แต่ก็มีวิวสวยๆมาให้ดูนะครับ ก็ช่วย ดูคลิปนะครับ ช่วยดูคลิปย้อนหลัง แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ